人似我挚爱的轮廓。
ถึงยามนั้นน้องหญิงต้องดูแลกิจการของเราให้ดีๆ เช่นนี้ถึงจะสามารถเลี้ยงดูสามีของเจ้าได้
ที่ผ่านมาเสนาบดีชุยก็นับว่าอยู่เหนือคนนับหมื่นเหตุใดแค่มีอำนาจทางทหารเพิ่มขึ้นกลับไม่คุ้นชินล่ะ
กระหม่อมเกิดและเติบโตที่เมืองเจินโจวคุ้นชินกับสภาพอากาศที่เจียงหนานมานานแต่ตอนนี้ย้ายมาใช้ชีวิตในเมืองหลวง กลับรู้สึกไม่คุ้นชินนิดหน่อย เมียนถังก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ช่วงนี้นางก็เอาแต่พร่ำบ่นอยู่บ่อยครั้ง ว่าอยากกลับไปเมืองเจินโจวกลับไปใช้ชีวิตที่ตำบลหลิงเฉียน
นางพูดเช่นนั้นจริงเหรอ
จริงแท้แน่นอน นางยังบอกกระหม่อมว่า พวกท่านอ๋องท่านโหในเมืองหลวงแต่ละคนมีภรรยาตั้งสามสี่คน นางเห็นแล้วหงุดหงิดใจ ทั้งยังกลัวว่ากระหม่อมจะเอาอย่างมิสู้กลับเมืองเจินโจวดีกว่า
สมกับเป็นคำพูดที่นางจะพูดออกมา
กระหม่อมก็รับปากนางแล้วว่า หลังจากที่เสร็จสิ้นเรื่องทั้งปวงแล้ว กระหม่อมจะพานางไปท่องเที่ยวตามภูเขาแม่น้ำกลับไปยังบ้านเกิด ตอนนี้ ก็มาถึงเวลาที่กระหม่อมต้องรักษาคำสัญญาแล้ว
挚爱的轮廓。落下听客有梦初现，天斋相归月。知君之手，炼之多才贤。
โอ้ย
ในเมื่อท่านพี่เมาเรือ แล้วทำไมต้องใช้ทางน้ำอีกล่ะ
卷柳藏袖
เดินทางทางบกมันเสียเวลา
盘盘似锦
ข้ารอไม่ไหวแล้ว
รออะไรไม่ไหวเหรอ
莞尔一笑，又是
นี่นี่นี่ ใช่เรื่องที่พวกเจ้าต้องดูไหม
秋。
ปิดปล่อยให้พวกเขาหวานกันจะจบอยู่แล้ว
รอกลับเมืองเจินโจไปเป็นคุณชายเจ้าสำราญที่ไร้ประโยชน์แทบไม่ไหวแล้วถึงยามนั้นน้องหญิงต้องดูแลกิจการของเราให้ดีๆ เช่นนี้ถึงจะสามารถเลี้ยงดูสามีของเจ้าได้
ฮ่าในเมื่อจะพึ่งพาข้า เช่นนั้นก็ต้องทุ่มสุดแรงนะ ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เลี้ยงดูท่าน
ฮะ ตอนนี้ทั้งตัวข้าเหลือแต่แรงนี่แหละ ช่วงระยะนี้ต้องตั้งใจวางแผนอนาคตของเราให้ดี
ในที่สุดก็จะได้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านของเรา
待来日将天千里色，轻舟过，共须会少情歌。天下事
เอ๊ะ เช่นนั้นถ้าอีกสักครู่สามีไร้ประโยชน์เมาเรือขึ้นมา ข้าจะดูว่าท่านจะยังมีแรงเหลืออยู่ไหม
的琴弦，
จะรอก่อนนะ
弦揽一枕月。
ข้าจะลองดูอีกที โอ้โอ้โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวยังเมาเรืออยู่เลย
若道绿柳藏这处，应有离人语。